ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนักเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะวันนี้ก็ยังมาเล่าเรื่องเดิมอยู่นะครับ คือ KUBOTA FARM TEST ฟาร์มเพาะสุก นับถอยหลังจากนี้ไปมีเวลาอีกไม่เท่าไหร่นะฮะงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคมปี 2565 ที่ คูโบต้าฟาร์มอำเภอบ้านบึง คูโบต้าฟาร์มเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกษตรอัจฉริยะแห่งอาเซียนก็ได้นะฮะที่นั่น มีทุกอย่างที่เป็นแปลงตัวอย่างเพื่อให้เกษตรไปเรียนรู้ สยามคูโบต้าฟาร์มเกิดมาเพื่ออะไร และเปิดมาแล้วนี่คนไปชมแล้วมีความรู้สึกอย่างไร ลองไปฟังผู้บริหารสยามคูโบต้ากันดีกว่านะคือคุณวราพร โอสถาพันธ์กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น จำกัดและก็คุณ รัชกฤษสงวนชีวิน ผู้จัดการฝ่าย Business Value Creation บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะฮะ ทั้งสองท่านเนี่ย มาเล่าสู่กันฟังในวันที่แถลงข่าวเรามาฟังกันดีกว่าครับ
คูโบต้าฟาร์มนะคะก็อยากที่จะขอย้อนเล่านิดนึงนะคะว่า คูโบต้าฟาร์มของเรานะคะเราก็ก่อตั้งขึ้นมาครั้งแรกนะคะในปี 2560 นะคะ ที่มาที่ไปของการจัดตั้งคูโบต้าฟาร์มแห่งนี้นะคะต้องบอกว่าที่เราได้ไปร่วมมือกับเกษตรกรนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะเราก็ได้ไปเห็นถึงอุปสรรคนะคะแล้วก็ความยากลำบากของพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ต้องเผชิญกับปัจจัยเสี่ยงความท้าทายในหลาย ๆ เรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องของภูมิอากาศนะคะเรื่องของภัยแล้งเรื่องของน้ำท่วมนะคะเรื่องของโรคแมลงระบาดนะคะรวมถึงราคาพืชผลนะคะในแต่ละปีที่ไม่เป็นใจแล้วก็เรื่องของผลผลิตด้วยนะคะตรงนี้เองนะคะก็ทำให้เรามามองว่า มันจะดีแค่ไหนนะคะว่าถ้าเกิดเรามีฟาร์มตัวอย่างนะคะที่เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะมาศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วก็นำไปพัฒนาต่อยอดได้นะคะเป็นการแบ่งปันในเรื่องขององค์ความรู้เกษตรต่างๆที่จะทำให้เกษตรกรเขาได้มาเห็นได้เข้ามาเข้าใจนะคะแล้วก็กลับ ไปพัฒนาต่อยอดในบ้านเกิดของตัวเองได้นะคะ ก็เราได้พัฒนาฟาร์มแห่งนี้มาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2563 นะคะที่เราได้เปิดฟาร์มนี้ขึ้นมาอย่างเป็นทางการนะคะโดยที่เราได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะที่ได้ทรงเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเปิดคูโบต้าฟาร์มแห่งนี้นะคะเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะคงจะได้ไปเยี่ยมฟาร์มของเราแล้วมาแล้วทุกๆท่านเลยนะคะแต่ว่าครั้งนี้นะคะจากการที่เราได้ไปพัฒนามาอย่างไม่หยุดยั้งนะคะเราก็มี solution ทางการเกษตรเกิดขึ้นใหม่ๆนะคะปัจจุบันเรามีถึง ทั้งหมด 70 กว่า solution นะคะ ก็ครอบคลุมในพื้นที่ของการเรียนรู้ทั้งสิ้นอยู่ 10 โซนด้วยกันนะคะ แล้วก็มีนวัตกรรมการเกษตรใหม่ๆนะคะ ที่จะมาแสดงโชว์ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ก็ อยากที่จะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ เข้าไปชมที่งาน KUBOTA FARM Fest นี้ด้วยนะคะ
เมื่อตอนต้นปีนะฮะปลายปีที่แล้วต่อเนื่องต้นปีนะฮะเราก็ได้มีโอกาสตอนนั้นเราจะเชิญอาจารย์ชัชชาตินะตอนนี้ไม่เป็นผู้ว่านะครับพอดีจะเชิญท่านมาเป็นผู้บรรยายพิเศษของงานประชุม dealer สยามคูโบต้าท่านก็เลยอยากรู้จักเรามากขึ้นใช่ไหมฮะเราก็เชิญท่านไปคูโบต้าฟาร์มนี่แหละท่านก็เดินชมตอนนี้มีอยู่9โซนหมดเลยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะคอมเมนต์ อาจารย์ชัชชาติบอกว่าเฮ้ย คูโบต้าฟาร์มคุณมันเหมือนดิสนีย์แลนด์เลย เนาะมันเป็นดิสนีย์แลนด์แต่เป็นดิสนีย์แลนด์ภาคการเกษตรแล้วก็ มันมีเป็นโซนต่างๆให้น่าสนใจเข้าไปศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่สนใจเกษตรกรนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมฮะเราก็เก็บไอ้คำว่าดิสนีย์แลนด์ไว้ในหัวมาอย่างยาวนานเลยนะหลังจากนั้นเสร็จกลางปีพอเราได้มีเริ่มแผนที่จะทำใช่ไหมฮะ เราก็ได้มีโอกาสต้อนรับท่านประธานคิมาตะนะครับเป็น chairman นะครับเป็น board director ของทางคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นญี่ปุ่นท่านก็ไม่ได้มาคูโบต้านานมากแล้วเพราะว่าโควิดใช่ไหมฮะจริงๆอ่ะท่านเป็นคนที่อนุมัติให้พวกผมเนี่ยสร้างโครงการคูโบต้าฟาร์มขึ้นมาท่านก็ไม่เคยได้เห็นเลยฮะหลังจากวันที่ท่านอนุมัติจนกระทั่งเมื่อมิถุนาที่ผ่านมาฮะท่านได้กลับมาที่ คูโบต้าแล้วก็ไปเยี่ยมคูโบต้าฟาร์ม นะสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกันนะฮะท่านประธานคิมาตะประธานใหญ่ก็บอกว่าคูโบต้าฟาร์มเราเนี่ยมันเหมือนดิสนีย์แลนด์จริงๆผมก็จัดใหญ่นะครับปลายปีและอย่างที่พี่ดาบอกนะฮะมันน่าจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่จะมีการจัดงานลักษณะเป็น farm festival แล้วก็มีการโชว์นวัตกรรมนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ นะฮะ ก็ขอเกริ่นประมาณนี้นะครับ